น้ำอ้อยขั้นเทพมาเลยครับใหม่จากสวนของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เปลี่ยนแปลงจากงานก่อสร้าง งานมันหนักขึ้นสูงคิดว่าทำยังไงถึงจะไม่ต้องขึ้นสูงเลือกเป็นอ้อยเพราะดูแลรักษาง่ายอันนี้พื้นที่ไร่หนึ่งนะทั้งหมดฐานนี้อยู่ประมาณหกร้อยกอปลูกหนเดียวอยู่ได้
โอ้
สี่ถึงห้า ปีปีนี้กำไรเน้นๆ
โอ้
ครับ ปีที่แล้วได้แสนกว่าๆนะ
แสนกว่ากว่า
ทีนี้พอขายพอได้มันก็เพลิดเพลินหนึ่งร้อยขวดต่อวัน
หนึ่งร้อยขวดต่อวัน
ไม่เคยผ่านตำบลนี้เลยครับอยู่ในตำบลปังกูนี่แหละครับ
ทำไมคะ
มันไปไม่ถึงครับ
ทำไมคะ
มันหมดก่อน
โอ้โห
มันหมดก่อน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอิสานยุคใหม่ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้จะพามาเมืองการทำเกษตรในพื้นที่หนึ่งไร่ที่ทำไร่ได้ถึง หนึ่งแสนบาทนะคะการปลูกอ้อยคั้นน้ำนะคะมื้อนี้ค่ะจะพาพาไปพูดคุยค่ะกับคุณลุงช่างเทพนะคะซึ่งเพิ่นเป็นเจ้าของสวนนะคะคุณลุงเห็นหยังอยู่คะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เดินดูแลต้นอ้อยอยู่ครับ
ว้า
ครับ
พิกัดวันนี้อยู่ไหนคะ
บ้านพาชี
ตำบล
ตำบลปังกู
อำเภอ
อำเภอประโคนชัย
จังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ <laughs> หนูเดินเข้ามาในสวนคุณลุงนี่ทำไมมันแปลกตาแบบนี้คะคุณลุง ทำไมมันเป็นเอิดเติดแบบนี้
เป็นอะไรแบบนี้ มันมันเป็นยังไงล่ะครับ
ก็คือมันสะอาดตามากปกติหนูไม่เคยเห็นไร่อ้อยที่สะอาดขนาดนี้เลย
ก็ จะพูดยังไงดีล่ะครับ
ทำไมคุณลุงปลูกใส่ถังยางแบบนี้
อ๋อ ก็ถามว่าทำไมปลูกใส่ยางเนาะ
ใช
ครับ
่
ก็ใส่ยางเนี่ยเพื่อที่จะทำความสะอาดมันง่าย
โอ้
ให้น้ำก็ง่าย
ค่ะ
ใส่ปุ๋ยก็ง่าย
ค่ะ
ครับหลายหลายอย่างมันก็อยู่แค่นี้
โอ้ไอเดียนี้ลุงได้มาจากไหนคะ
ว่าเอามาจากไหนก็ถ้าเราคิดไปถ้าเรารดน้ำมันก็ออก
ค่ะ
ข้างหมดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ยาง
โอ้
เวลาหน้าแล้ง
ค่ะ
ครับแล้วก็เรามาคิดดูคิดเองทำเองไป ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะ
โอ้มันดียังไงคะคุณลุงคะ
ครับ อ่าอย่างนี้มันจะง่ายกับการทำความสะอาดและดูแลครับ
ค่ะ
เนี่ยมันก็ไม่มีหญ้าครับ ตราบใดที่เราเข้าสวนมาก็
ค่ะ
เห็นหญ้าก็ดึงหน่อย
อืม
ครับส่วนข้างๆนี่อย่าไปสนใจ
ค่ะ
เราให้เขาขึ้นก่อนได้เอาเครื่องตัดหญ้าใส่เลยครับ
โหถ้ามาตัดหญ้าเนี่ย ปกติมันต้องตัดอ้อยตัดอะไรไปด้วยนะนี่
ครับก็ตัดโดนอ้อยเพราะฉะนั้นถึงใส่ขอบนี้ไว้
โอ้
ครับ
ช่วยไม่ให้โดนอ้อยอีก
ตัดหญ้าไปปุ๊บมันจะไม่ไปโดนต้นอ้อย
ค่ะ
ครับถ้าใบตัดหญ้าไปโดนต้นอ้อยมันก็จะเป็นแผล
ค่ะคุณลุง
พอเป็นแผลปุ๊บมันก็จะแดงเสียทั้งลำ
โอ้ ถ้าสมมติว่า
ครับ
หลายๆคนอยากเอาไปใช้อันนี้ใช้ได้ไหม
อันไหน
อันนี้แหละเนี่ย
อันนี้อันนี้ใช้ได้ครับหาซื้อตามร้านปะยางทั่วไปครับ
ได้ โอ้ลุงซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
สิบบาท
สิบบาทเท่านั้น
ครับ
โอ้ลุงคะแล้วพื้นที่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้พื้นที่ไร่หนึ่งนะทั้งหมด
ค่ะ
ครับไร่หนึ่ง
ปลูกอ้อย
ปลูกอ้อยไร่หนึ่ง
กี่ต้นคะ
ถามว่ากี่ต้นถามว่ากี่กอก่อน
อ่ะกี่กอคะ
อันนี้อยู่ประมาณหกร้อยกอ
หกร้อยกอ
หกร้อยกอ หกร้อยกอกอหนึ่งประมาณสิบต้น
ค่ะ โอ้หกพัน
หกพันต้น
โอ้โห
ต่อหนึ่งไร่เนี่ยหกพันต้น
ค่ะ
เฉลี่ยแล้วบางกอก็เกินสิบบางกอก็ไม่ถึงอ่ะ
โอ้ลุงปลูกมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
เฉลี่ยแล้วสิบ อันนี้ครับปีที่สองครับ
ปีที่สอง
ครับปีที่สอง
ในการปลูกอ้อย
ครับ อันนี้ปีที่สองไม่ได้ไม่ต้องปลูกนะ
อ่ะทำยังไงคะ
ตัด อันแรกไปหมดแล้วนะ
ค่ะ
ล้างสวนไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้ตอที่สองขึ้นมาแล้วครับ
โอ้ก็คือคุณลุงตัดไม่ไม่ตัดจำดินเหรอคะ
ตัดจ้ำดินเลยครับ
จำดินเลย
ครับตัดจ้ำดินเลยครับ
แล้วทำไมมันเกิดมาใหม่อ่ะ
อ๋อมันเคยมันมันมีลูกมันอยู่ครับ
โอ้เหรอคะ
แล้วมันแตกกอมาครับ
เหมือนขาไหม
เหมือนข่า
เออแตกขึ้นเรื่อยๆ
ครับมันก็แตก แตกขึ้นมา อันนี้ปีที่สองตัดพวกนี้ออกมันก็จะมาใหม่ครับพวกนี้
ค่ะโอ้ คือไม่ได้ลงทุนเพิ่มเลย
ไม่ต้องลงครับ
โอ้โหดีมากเลยลุง
ครับไม่ต้องลงทุนมากปลูกหนเดียวอยู่ได้สี่ถึงห้าปี
โหจริงเหรอ
ครับสี่ถึงห้าปี
โหมีสายพันธุ์อะไรบ้างคะอยู่ในสวน
คราวนี้ก็มีสายมะลิชาติ
มาริชาติ
มะลิชาติ
เป็นแบบไหนคะแบบนี้
มะลิชาติแบบต้นดำๆม่วงๆหน่อย
สีม่วงๆโอ
แล้วก็สายน้ำผึ้ง
้ สายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้งก็จะเป็น ต้นเขียวๆครับ
อ๋ออันนี้สูงนะคะเนี่ย
อันนี้สูงครับเกือบจะขายน้ำได้แล้วครับ
ค่ะ
มีของสิงคโปร์ครับ
โอ้
พวกนี้จะแข็งแรงมาก
สิงคโปร์ โอ้อันนี้ข้อข้อถี่นะคะเนี่ย
เพราะทีพวกนี้จะแข็งแรงมากครับ
เนาะ แข็งแรง
ครับอึด
อันนี้ก็คั้นน้ำได้เหรอคะ
คั้นน้ำครับ
โอ้
คั้นน้ำโดยตรงครับ
ค่ะคือทั้งสวนเนี่ยเป็นคั้นน้ำหมดเลย
คั้นน้ำหมดเลย
โอ้ เจ๊
เนี่ยดูต้นนี้มัน
ค่ะ
โกนี่กี่ต้นแล้วครับ
โห
อ่ะลองนับให้ท่านผู้ชมดูครับ
อันนี้สิบห้าได้นะ สิบห้าได้นะลุง
นับดูได้ครับนับดูได้
<laughs> โอ้โห
สี่หกแปด สิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดต้น
โหเกือบยี่สิบเลย
ครับเกือบยี่สิบนะ
แล้วตอนแรกๆลุงปลูกยากไหมคะ
ตอนแรกๆเขาก็ปลูกทั่วไปคือเหมือนเขาปลูกอะไรๆทั่วไปเลยเนาะ
ค่ะ
ก็ ฝังดินไปนะ ฝังดินไปเดี๋ยวมันก็ขึ้น
อ๋อ ก็คือลุงหาสายพันธุ์มา
มาหาสายพันธุ์มาแล้วก็มาปลูก
ปลูกในดินแบบนี้เลย
ครับ
อันดับแรกซื้อกระถางก่อน
ทำ อันดับได้ซื้อกระถางก่อน
ค่ะ
ก็มาตัด
ค่ะ
ตัดยางให้มันได้เป็นแบบนี้ แล้วก็เอามาวาง
อืม ค่ะ
วางแล้วก็ขุดใส่ต้นอ้อยไป
ใส่อะไรไปบ้างในยางเนี่ย
แต่ยางนี่ก็ใส่มีขี้ควาย
ค่ะ
ขี้ควายที่ผสมแกลบหน่อยเนาะ
ค่ะ
ก็มีแค่นั้นเลยครับไม่รู้จะส่วนผสมอะไรครับครับแค่นั้นเลยครับ
แค่นั้น ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเหรอ
ไม่มีครับ
ฝังทองด้วยไหม หนูล้อเล่นหนูล้อเล่น
อาไม่จะฝังเงินนะครับเดี๋ยวเงินก็ออก
โอ้โหฝังไว้อ๋อฝังไว้นี่เงินก็ออก
เดี๋ยวก็ออกครับ
โอ้โหหนูถามก่อนว่าปีที่แล้วได้ไปเท่าไหร่เงินอะ
ปีที่แล้วได้แสนกว่าๆนะ
แสนกว่ากว่า
ครับแสนกว่า
แล้วค่ะ
แต่ว่าจะหาเงินแสนได้ทั้งหมดเลยมันหาไม่ได้หรอก
ค่ะ
มันได้มาก็ทยอยใช้นั้นมั่งนี้มั่งนะครั้บ
โอ จากอ้อยคั้นน้ำเนี่ยนะคะ
ค่าใช้จ่ายครับ
แสนกว่ากว่า
ครับแสนกว่า
โห หนูไม่คิดว่าจะทำได้จริงเลยวันนี้มาถามคุณลุงเพราะว่าคุณลุงปกติไม่ทำเกษตรมาก่อน
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย
มีความเป็นไปเป็นมายังไงคะถึงได้มาทำเกษตร
เปลี่ยนแปลงจากงานก่อสร้าง งานมันหนัก
อ๋อ ค่ะ
ครับขึ้นสูง
ค่ะ
งานหนัก และคิดว่าทำยังไงถึงจะไม่ต้องขึ้นสูง
ขึ้น ค่ะ
ทำยังไงจะต้องทำงานอยู่ข้างล่าง ก็ได้วิธีนี้ไปดูเขาว่าอ๋อก็คิดดูน่าจะใช่
อันนี้ไม่
ไม่ต้องขึ้นสูงเลยครับ
อันนี้ไม่ต้องขึ้นสูง
ครับ
ปกติขึ้นสูงไหมเนี่ย
อ๋อสูงครับ
สูงถึงไหนคะ
บ้านสองชั้นอย่างนี้ครับ
โอ้โห
ขึ้นหลังคานี่ครับสูง
เสียงด้วย
เสียง ครับเสียง
อืม ค่ะตอนนี้ขออนุญาตคุณลุงอายุเท่าไหร่คะ
แล้วก็ อ๋ออายุห้าสิบสองปีครับ
อ๋อก็คือเราอายุมากแล้ว
อายุมากแล้ว
ก็อยากทำงานที่มันเราทำสบายใจ
สบายใจ
สบายร่างกาย
สบายใจสบายกายก็อยู่รอด
ค่ะโอ้
ไม่เสียสุขภาพจิต
แล้วทำไมเลือกเป็นอ้อย
เลือกเป็นอ้อยเพราะดูแลรักษาง่าย
ค่ะ
ครับ มันไม่ต้องดูแลอะไรมากมายครับ
ค่ะ
และผลผลิตมาก็ไม่ต้องไปรีบร้อนขาย
อืม
อยู่ไป
ค่ะ
เขาอยู่ได้ทั้งปีเขาก็อยู่ของเขา
อยู่ได้นานด้วย
ครับเขาอยู่ของเขาเราไม่ตัดขายมันก็อยู่ของเขา
ค่ะ
ครับเราได้ตังค์เมื่อไหร่ก็มาตัดรีดน้ำขาย
อืม
ครับ
ค่ะแล้วปลูกไปแบบนี้มันดูแลยากไหมคะ
มันเปิดเนี่ยครับ หญ้าเนี่ยปล่อยให้ขึ้นไปเลย
ค่ะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราปลูกไปอะเรารดน้ำไหม
อ๋อตอนปลูกรดน้ำหน่อยเนาะ
ค่ะ
ตอนปลูกรดน้ำหน่อยดูสักสามวัน
โอ
สี่วันมาดูทีหนึ่งพอมันขึ้นพ้นจากกระถางแล้วปุ๊บก็พอโอเคคุณปล่อยได้เลย
้ รดน้ำบ่อยไหมคะ
สองสามวันทีหนึ่งอย่างเงี้ย
ทีนึง
ตอนตอนปลูกใหม่ๆนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันขึ้นมาแล้วก็จบเลย
โอ้ขึ้นแล้วก็คือจบเลย
ขึ้นแล้วก็ให้เขาหากินเองแล้วก็หากินไง
คุณลุงเห็นสปริงเกอร์น้ำอ่ะไหนไหนไหน
ครับ สปริงเกอร์นั่นเนี่ยครับ
ฝั่งนี้ใช่ไหม อันนี้เราให้เป็นด้านบนเหรอคะ
ให้ด้านบนครับ
อ๋อ
คือจาก หน้าแล้งอ่ะ
ค่ะ
แต่เอาน้ำมารด เนาะ มันเหนื่อย
อืม
แล้วก็ใช้ไอเดียใหม่ใส่สปริงเกอร์ขึ้นไปเลย
ค่ะ
กดสวิตช์ไฟสปริงเกอร์ทำงานนอนเปลครับ
<laughs> สบายเลย
สบายเลยครับ
โอ้ นอนเปจิบ
จิบสปายนะครับบาง
หรือจิบสบาย จิบน้ำเก๊กฮวย
ๆน้ำเก๊กฮวย ครับ
<laughs> ค่ะก็คือเราดูแลไม่ยาก
ดูแลไม่ยากครับ
โอ้แล้ว เอ่ออ้อยเนี่ยเป็นพืชชอบน้ำไหมคะ
ครับพวกนี้จะชอบน้ำครับ
ค่ะ
ครับชอบน้ำ
แล้วสองสามวันครั้งอ่ะมันพอเหรอคะสำหรับเขา
พอครับพวกนี้ทนอึด
อ๋อ
อึดอึดมากครับ
ก็คือถ้าสมมติว่าได้น้ำก็จะดีแต่ว่าถ้า
ก็ได้น้ำก็จะดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ถ้าสมมติขาดเลยก็อยู่ได้
สมมติว่าตามทุ่งนาที่เขาปลูกอ้อยอยู่เนาะ
ค่ะ
ทำไมเขาไม่เคยรดน้ำเลยทำไมเขาอยู่รอด
อ่า
แล้วตอนเขาตัดเสร็จเขาเผาครับ
ค่ะ ใช่ดูเห็นเขาเผา
ครับแล้วทำไมมันขึ้นใหม่ครับ
โอ้ก็คือมันไม่ตาย
มันไม่ตายครับมันทนไม่ตาย
เผาก็ไม่ตาย ทำยังไงถึงจะตาย
ขุดรากขุดโคนดึงออกเลยครับ
<laughs> หนูต้องจ้างแมคโครไหม
<laughs> ไม่ต้องครับ
<laughs> โอ้
อันนี้อย่างนี้นะครับเนี่ย
โอ้ก็แสดงว่าปลูกง่ายดูแลง่าย
ครับ
ต้นทุนเนี่ยเหรอคะ
ต้นทุน คิดหนึ่งกอไหม
ค่ะหนึ่งกอแล้วกัน
หนึ่งกออะลงทุนซื้อยางสิบบาท
ค่ะ
ซื้อต้นพันธุ์อ้อย เมื่อก่อนผมซื้อมาสองบาท
ค่ะ
สิบบาท
โอ้สิบบาทคือเราซื้อมาแล้วก็ก็หั่นใช่ไหมคะ
เอามาปลูกเอามาปลูก
โอ
เอามาปลูกพันธุ์อ้อย
้
ห้าตห้าตา
ค่ะ
ห้าตาตาละสองบาท
สิบบาท
สิบบาทยางรถสิบบาท
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทต่อหนึ่งกอ
โหโห ตอนนี้สร้างผลผลิต
ตอนนี้สร้างผลผลิตมัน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 
เดี๋ยวดูถามก่อนหนึ่ง
อ่า อ่าว่ามา
หนึ่งลำเนี่ยหนึ่งก็หนึ่งลำเนี่ยหนึ่งต้นเนี่ย
ครับ
ให้ผลผลิตกี่บาท
สามสิบบาท
สามสิบบาท
ครับ
โห แล้วเมื่อกี้นับไปยี่สิบกอ
ก็นับเอา
ยี่สิบต้นนับไปยี่สิบต้น
คูณเข้าไป
โอ้โห
อันนั้นนับไปได้เกือบยี่สิบต้นแต่ตัวเฉลี่ยมั่งบางต้นบางกอไม่ถึง
ค่ะ โหแต่ว่ามันก็ถือว่าได้กำไรดีแล้วที่สำคัญเราไม่ต้องลงทุนเพิ่มในปีหน้า
ครับ ไม่ต้องปีหน้าไม่ต้องเนี่ยปีนี้ผมไม่ลงเลยครับ
ค่ะ
ปีที่แล้วไปลงทุน
อ่า
เกี่ยวกับซื้ออุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นที่ความสะดวกสบายของเรานะ
ค่ะ
ทีนี้ก็ปีนี้ก็ เด็ดใบอ้อยเนี่ยไปให้ควายกิน
โอ้
ควายขี้มาก็เอาขี้ควายมาใส่ตัวนี้คือยังไม่ได้ลงทุนนะครับ
โอ้ไม่ได้ลงทุนสักบาทเลย
ครับ ก็มีอย่างนี้
ก็มีแต่ปีแรกเท่านั้นแต่ว่าปีนี้ยังไม่ได้
ครับปีนี้ปีนี้ของเรา
ไม่ควักเงินสักบาทเลย
ปีนี้กำไรเน้นเน้น
โอ้
ครับ
หนูจะไปปลูกอ้อยนะกลับบ้านเนี่ย
เนี่ย อันนี้โตสามขึ้นแล้วครับเนี่ย
โอ้อันนี้คือเขาเกิดใหม่ใช่ไหมคะ
อันนี้เขาเกิดมาเอง
โอ้เขาเกิดขึ้นเองเลย
เขาเกิดขึ้นเอง
เหมือนขาเหมือนอะไรไม่ต้องไม่ต้องเอามาปลูกใหม่เลย
ครับ ไม่ต้องปลูกใหม่อันนี้ขึ้นมาเยอะ
โอ้
เยอะกว่านี้อีกเดี๋ยวจะขึ้นอีก
ค่ะก็
ถ้าตัดตัดก็ตัดให้หมดว่าเนี่ยต้นนี้มันจะสมบูรณ์อีก
ค่ะก็คือถ้าเขาขึ้นมาแบบนี้เราก็ต้องตัดต้นที่มันใหญ่กว่าออกใช่ไหมคะ
ต้นยางนี่ก็เตรียมออกตลาดได้แล้ว
อ๋อ
ปีนี้เดือนตุลาออกได้แล้วครับ
ค่ะแล้วผลผลิตค่ะหลายๆคนถามว่า ปลูกเยอะขนาดนี้เอาไปขายไหน
อ๋อ ก็ เลาะเลาะขายตามหมู่บ้านนี่แหละครับ
ค่ะ
โรงเรียนวัด งานบวชงานแต่งเขาเข้าไปเถอะ
ค่ะ
ถ้าอยากจะดีก็เข้าไปหาเขาเดี๋ยวเขาจะเหมาเอง
โอ้เขาจะเหมาเลยเหรอคะ
ครับก็เหมา
หืมแสดงว่าขายดีนะเนี่ย
ครับ
ปกติขายเท่าไหร่คะ
ก็ขวดละสิบบาท
ขวดละสิบบาท
ครับขวดละสิบบาทนะ
อืมแต่ละวันเอาออกไปเร่ขาย กี่ขวดคะ
ไม่ไม่ไม่ หนึ่งร้อยขวดต่อวัน
หนึ่งร้อยขวดต่อวัน
ไม่เคยผ่านตำบลนี้เลยครับอยู่ในตำบลปังกูนี่แหละครับ
ทำไมคะ
มันไปไม่ถึงครับ
ทำไมคะ
มันหมดก่อน
โอ้โห
<laughs> มันหมดก่อน
หมดก่อน
บางทีเข้าหมู่บ้านหนึ่งก็หมดแล้ว
โอ้โห
บางทีหมู่บ้านหนึ่งเข้าไปซีกเดียวหมดแล้ว
ทำไมขายดีขนาดนั้นนะคะ
มันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าของเรามันก็
แต่รสชาติดีมากหนูชิมแล้ว
อ่าก็อย่างก็ประมาณนั้นแหละ
ค่ะ
จากคนบางทีไม่เคยชิมก็
อ่าเปิดใจโอ
ผมจะมีให้ชิม ผมจะมีให้ชิม
้ แรกๆลุงเอาไปขายยังไงคะ
ก็ผมไปขายในหมู่บ้าน
ค่ะ
ครับขายในบ้าน ไปสัก นิดๆหน่อยๆไปเอาไปขายครับ
ก็ขายดีตั้งแต่ครั้งแรกเลยไหมคะ
ก็ขายก็ขายไปสี่สิบขวดก็หมด
สี่สิบขวดก็หมดแล้ว
หมดกลับมาเอาอีก สามสิบขวดก็หมดอีก
อืม ค่ะ
อ่ะพอก่อนแค่นี้พอก่อนวันหลังเอาสักร้อยขวดเลยเป็นไงล่ะ
โอ้ ทำไมขายดีขนาดนั้นลุง
ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะที่นี่ไม่มีใครขายเลยนะมีลุงคนเดียว
ปกติลุงเป็นคนขายเก่งไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่เก่ง
ไม่
ทำยังไงคะปกติ
มันก็ขับรถเล่น
ขับรถเล่น
ครับขับรถเล่น
คือหนูเห็นรถพุ่มพวงเข้าไปเขาก็มีเพลงเปิดไป
ครับ ครับเปิดไปก็ไป
แล้วของคุณลุงเป็นยังไง
ก็มีเหมือนกัน
ยังไงคะลองให้ฟังหน่อย
อ่าอะไรนะน้ำอ้อยขั้นเทพมาเลยครับ
น้ำอ้อยขั้นเทพมาแล้วครับ
สด สดจากไร่ใหม่จากสวนของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
อันนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเนี่ย
ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
คั้นให้กินเมื่อกี้ไม่มีอะไรเจือปนเลย
ครับไม่มีครับ ตัดไปก็คั้นได้เลย
โอ้ปก ปกติลุงก็ตัดอย่างนี้เหรอคะแล้วก็เอาไปคั้น
ครับตัดอย่างนี้แหละครับ มีดก็จะเป็นมีดอย่างนี้แหละครับทั่วไปที่ตัดง่าย
อืม ค่ะ
อย่าไปเอามีด อะไรตัดเพราะมันจะโดนลูกเขา
ค่ะแล้วรายได้ต่อวันเนี่ยคะคุณลุงตกอยู่ที่เท่าไหร่
ต้องอยู่ที่พันหนึ่งเนาะ
พันหนึ่งต่อวัน
ครับพันหนึ่ง
อ่าร้อยขวดหนึ่งพัน
พันหนึ่งร้อยขวดหนึ่งพัน
โอ
ลงทุนก็
้
สองร้อยสามร้อย
ค่ะโอ้ก็ตีเฉลี่ยก็ที่เหลือก็คือ
ประมาณนี้ เจ็ดร้อย ครับ
กำไรทั้งหมด
ทั้งหมด
ค่ะ
วัตถุดิบของเรา
โอ้วัตถุดิบคืออ้อยจากสวนเรา
จากสวนเรา
โอ้
ถ้าสวนสวนเราก็ลงทุนไปหนเดียว
ค่ะ
กอละยี่สิบบาท
อืมแล้วมีช่วงที่แบบไม่ได้ผลผลิตไหมคะไม่ได้ออกขายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้ออกขายก็ไปทำงานอื่น
โอ้ก็จะทำอะไร
มีอยู่แค่นี้ครับ
ค่ะ
ไปทำงานอื่น
ปกติปกติปลูกช่วงไหนดีที่สุดเลย
ปกติปลูกช่วงนี้เลยครับช่วงฝนตก
ฝนตก
ครับไม่ต้องรดน้ำ
เขาชอบฝน โอ้
ครับ
แล้วปลูกได้ทั้งปีไหมคะหรือหรือ
ไม่ต้องไปรดน้ำปลูกได้ทั้งปีแต่หน้าแล้งก็ต้องดูแลเขาหน่อย
ช่วงนี้ดีสุด อืม
รดน้ำให้เขาหน่อย
เพราะฉะนั้นก็ต้องปลูกหน้าฝน
ไม่ไม่ค่อยนิยมนี่ไม่ค่อยนี่อยากให้ปลูกตอนหน้าแล้ง
ค่ะ
ดูแลยาก
โอ้
ถ้าหน้าฝนเนี่ยปักเถอะ
ค่ะปักยังไงก็เกิด
ปักไงก็เกิดรดน้ำสักหน่อยหนึ่งเดินหนีเลย
<laughs> ค่ะโอ
สามวันมาดูทีหนึ่ง
้ ค่ะแล้วหลายคนอยากได้ต้นพันธุ์อันนี้คุณลุงมีไหมคะ
อันนี้ก็พอมีที่แบ่งแบ่งให้ได้บ้างเนาะครับ
อ๋ออันนี้ขายเท่าไหร่คะ
อันนี้เขามาให้ต้นหนึ่งก็สามสิบบาทเท่ากับราคาที่ เราคั้นน้ำ
อ๋อคือนี้เขามาเสนอให้เราเลย
เขามาเสนอให้
โอ้ก็คือต้นหนึ่งเนี่ยต้นเนี่ย
ครับสามสิบบาทอย่างเงี้ย
สามสิบบาทต้นแบบนี้
ครับ ครับ
โอ้
แล้วเราก็ตัดตาส่งให้เขา
ค่ะแล้ว
ใส่กล่องให้เขา
แล้วเผื่อเขาสั่งออนไลน์ล่ะคะ
กับสั่งออนไลน์ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะแค่เรียกสมุดบัญชีก็ยังไม่มี
ค่ะ
คนลูกทุ่งอย่างเราเนี่ย ไม่รู้จะไปทำยังไงครับ
โอ
ต้องรอลูกรอหลาน
้ ก็คือถ้าสมมติว่าในอนาคตก็อาจจะทำได้ถ้ารอลูกหลานมา
ครับ
ทำช่วย
ค่อยๆค่อยๆไปเดี๋ยวก็เป็นเอง
ค่ะแต่ว่าถ้าใครอยากได้ต้นพันธุ์ก็สามารถโทรหาคุณลุงได้
ครับโทรหามามาโทรมาสอบถามก็ได้ว่ายังไงยังไงสอบถามโดยตรงเลยจะดีที่สุด
อืม
อย่าไปรอถามจากชาวบ้านเขา
อ่ะลุงลุงให้เบอร์หน่อย
เอาเบอร์โทรของช่างเทพนะครับ
ของลุง ใช่ค่ะ
ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ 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 ห้า ศูนย์ หก ศูนย์
โอ้เหมือนเหมือนออกลอตเตอรี่เลย <laughs> โทรโทรมาได้
ครับ โทรได้
ค่ะปรึกษาเรื่องการปลูกก็ได้
ครับโทรได้ ปรึกษาครับ
อันนี้ลุงถือว่ามีประสบการณ์มามากกว่าสองปี
เนี่ยปีสอง
ก็คือแต่ก่อนไม่เคยทำเกษตรเลย
ไม่เคยครับ
อ้าวแล้วลุงได้เรียนรู้ได้ความรู้มาจากไหน
ผมก็ ไม่รู้ผมก็คิดยังไงเนาะผมก็ มันมันก็ยังมาขึ้นสูงสูงเพราะมันเหนื่อย
อ่า
ครับแก่แล้ว
ค่ะ
แล้วไปดูเขาทำ สวนอ้อยตามทุ่งนาเนาะทำไมเขาทำได้
อ๋อ ค่ะ
แล้วเราล่ะ
เราก็ต้องทำได้
ที่ไร่เราก็มีที่สวนนี้ทำไมไม่ทำกับเขามั่ง
เออ ดินตรงนี้แต่ก่อนเป็นอะไรคะ
ดินที่มันดินดินก็ เมื่อก่อนผมปลูกมัน
ค่ะ
ปลูกมันก็ได้ประมาณ สามพัน บาท
อ่า
ต่อหนึ่งปีนะ
ค่ะ เดี๋ยวนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้มัน
<laughs>
ไปแล้วครับไม่เอาแล้วมัน
เออ
ครับ
ไม่เอาแล้วเอาอ้อยอย่างเดียวเลย
ไม่เอาแล้วเอาอย่างเดียวครับ
อืมก็คือช่องทางการตลาดเราก็หาไม่ยาก
หาไม่ยากขับรถเล่นไป
ค่ะ
เดี๋ยวก็ได้เอง
โอ้หลายๆคนก็เป็นห่วงเรื่องแบบไม่กล้าขายอะไรเงี้ยลุงแนะนำหน่อยว่า
เป็นห่วง ไม่กล้าขาย
ทำยังไงถึงจะขายได้
โอ้อย่าไปอายเลยครับขับรถเล่น
เออ
ครับ งานไหนก็ไป
ค่ะ
อย่าไปถือไปเล่นไปหัวเราะไปตลกขำขันไปวันๆครับมีความสุขเขาซื้อเราก็ขายเขาไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร
ค่ะ มีความสุขไหมคะ ค่ะ
ครับมีแค่นั้นแหละครับ
เราไม่ได้ซีเรียส
เราไม่ได้ไปซีเรียส
ตอนแรกๆตั้งเป้าหมายว่ายังไงคะ
ไม่ได้ตั้งอะไรเลยครับ
ค่ะ คือไม่ได้ตั้งอะไรเลย
ไม่เลยครับอยู่แบบไงอ่ะขี้เกียจจากงานก่อสร้างมาก็จะมาตัดสักก้อนหนึ่งแล้วก็เอาไปขาย
อ๋อ
ลองดู
ค่ะ
ทีนี้พอขายพอได้มันก็เพลิดเพลิน
อืม
ครับพอได้ตังค์ก็เพลิดเพลินนะคนเรา
ค่ะตอนนี้ถือว่าอยู่ได้ไหมคะ
ตอนนี้อยู่ได้ได้ได้
โอ้อยู่ได้เลย
อยู่ได้เลยครับ
เป็นตอนนี้เป็นอาชีพเสริม
เป็นอาชีพจะว่าเสริมจะว่าเอาจริงก็อะไรก็ไม่รู้ครับเอาอันไหนชน ชนก่อนครับ
โอ้โหไม่ใช่มีรายได้เยอะกว่าอาชีพหลักแล้วนะคะทุกวันนี้
มันมันเยอะกว่าแต่ว่าบางคนเขาต้องการเรา
ค่ะ
อย่างอาชีพก่อสร้างเนี่ย ผู้รับเหมาบ้านบางทีเขาก็เต็มงานเขาเต็ม
อ๋อ เราก็ยังทำอยู่
แล้วก็ยังทำอยู่รับบ้างซะเล็กๆน้อยๆ
ค่ะแต่ว่าช่วงไหนที่เหนื่อยที่อะไรก็คือเข้าสวน
ก็ เข้าสวน
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะคะเนี่ย
เอาทุกอย่างงาน
ค่ะ
ครับเอาทุกอย่างนะ
ไม่เลือกงานไม่ยากจน
ครับไม่เลือกงานอย่าไปเลือกงาน
<laughs> ค่ะ
ครับ
โอ้ก็
รับงานก็
ค่ะ ก็เดี๋ยวอยากให้คุณลุงช่างเทพฝากถึงพี่น้องหน่อยค่ะที่อยากลงทุนหรืออยากทำเกษตร
ก็ อยากลงทุน อยากทำเกษตรอย่างนี้นะครับอายุพวกเกษียณทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
ครับฟังทางนี้เอาก็แล้วกันนะครับอย่าไปขอตังค์ลูกหลานใช้ครับอย่าเราบุญวาสนา ครับ มันไม่มาหาเรามีแต่เราเข้าไปหาเองครับ
ค่ะ
ครับนะทุกคนแหละพวกวัยเกษียณจะดีมาก
ค่ะ เหนื่อยไหมหนูถามก่อนว่าเหนื่อยไหมทำแต่ละวัน
อ่า ถ้าเข้าสวนปุ๊บปอกใบอ้อยเนี่ยมันจะเพลินเลยครับ
เหรอคะ
ตะวันตกดินเลย
โอ
ปอกไปปอ้กไปมันจะเพลิน
ถ้าเทียบกับงานก่อสร้างอะไรเหนื่อยกว่ากัน้
โอ อันนี้สบายไปเยอะเลยเหนื่อยก็มีเปลอยู่ครับ
เหรอคะ อืม
นอน
เราเป็นนายตัวเอง
ครับ นอนเล่นไปอะไรไป
อยากทำตอนไหนก็ได้
อยากทำตอนไหนก็ทำ
โอ
ตื่น้ ไปบ้านก็ไปก็มี
ค่ะ
ฮะไปบ้านก็มี
อืม
ไม่อยากทำ
ค่ะ
แล้วก็เอาใบอ้อยนี่ไปให้ควายกินก็เยอะอะไรดูควายกินมันก็อร่อย
ค่ะ
มันก็มีความสุข
อืมนี่ถือว่าสร้างไม่ใช่สร้างแค่รายได้สร้างความสุขความสบายใจไปด้วย
ครับ ของตัวเอง
ค่ะ
ไปเครียดจากไหนมาก็แล้วแต่มาลงที่อ้อยเลย
<laughs>
<laughs> เอาเลยมาลงที่อ้อยนี่แหละ เครียดจากนู่นมาลากเครื่องตัดหญ้ามาเลยเอาเลยครับ
<laughs>
ใส่ให้เต็มที่เลยครับ
เออระบายไปเลย
ระบายไปเลย
โอ้โหลุง
ใส่ให้เต็มที่ไปเลยเอาเตียน
สุดยอดมากเลยอ่ะไอดอลเลยอ่ะ
ครับ <laughs> เดี๋ยวก็แพ้เดี๋ยวก็เหนื่อยก็พัก
ค่ะโอ้
ครับ
พูดถึงเรื่องการขายก็สนุกแต่
นะ สนุก
แต่ก่อนคือไม่เคยขาย
ไม่เคยไม่เคยอะไรเลย
ไม่เคยไปป่าวประกาศเลย
ไม่เคยเลยครับอายครับ
อายไหม แต่ก่อนอาย
ครับอาย
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ด้าน
ไม่ได้เรียกได้เขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการขายลุง
นะ เดี๋ยวนี้มันไปแล้ว
ค่ะ
หมดแล้วความความอายมันหมดแล้ว
ค่ะก็คือตอนนี้มีแต่ความสนุก
ครับ ครับมีความสนุกไปตรงไหนก็สนุกตรงนั้น
ค่ะ ถือว่าเป็นความสามารถของเราแล้วเราสามารถขายผลผลิตได้
ครับ ครับ อย่างเช่น ขายต้นพันธุ์ให้เขาไม่กลัวเขามาแย่งอาชีพเหรอ
ค่ะ
มีคนก็ถามอย่าไปกลัวเขาแย่งเลยเราก็อยู่ไม่นานหรอกแบ่งแบ่งปันกันไป
อืม ค่ะ
ครับ
แบ่งปันกันไปเนาะ
บางคนอยากจะได้เยอะ
ค่ะ
ผมไม่ขายให้คนละแค่นี้ก่อนให้ไป ขยายพันธุ์เอาเอง
อื ม
เนาะความสามารถของคุณคุณต่อไป
ใช่มันอยู่ที่ความสามารถของเราด้วยนะคะใช่ไหมเออโอเคค่ะ
ต่อยอด ครับตอนนี้ล่ะ ครับ อันนี้แหละ
สุดท้ายแล้วอยากให้คุณลุงฝากช่องทางการติดต่อนะคะเผื่อมีคนสนใจหรือมีคนอยากได้พันธุ์พันธุ์อ้อยจากคุณลุง
ครับ ก็มีเบอร์โทรศัพท์นั่นแหละครับ
ค่ะอีกรอบนึง
เบอร์โทรศัพท์ของช่างเทพ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ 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 ห้า ศูนย์ หก ศูนย์
โอ้งวดนี้ห้าศูนย์หกศูนย์
นะ
โอเคค่ะวัน
เดี๋ยวมีอะไรก็โทรมาสอบถามได้ว่า
โทรหาได้ ค่ะ
วิธีการปลูกอะไรตอนนี้ลูกเขาก็ ไปทำอะไรให้นะเกี่ยวกับธนาคารการโอนกันแยกกันย้าย
ค่ะ ค่ะ
อะไรก็ไม่รู้
ค่ะเดี๋ยวเราอาจจะพัฒนาในอนาคต
ครับ
ค่ะโอเควันนี้ขอบคุณคุณลุง
ไม่แน่ ครับ
ช่างเทพ
ครับ
มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็มาให้ดูสวนสวยๆเลยอันนี้เป็นแนวทางที่ดีมากหนึ่งไร่
ครับผม ครับ
หนึ่งแสนเออทำได้จริงไหม
หนึ่งแสน ทำได้จริงไหมมาชมได้
เออของแท้แน่นอน
ของแท้ของแท้อันเนี้ยอย่างตากล้องเขาว่าแล้วนี่ครับก็เห็นแล้วครับว่าจริงหรือไม่จริง
ค่ะ หนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้วโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะคุณลุงคะบ๊ายบายหน่อย
ครับนะ ครับ ครับก็ดู ครับผม ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ